Tonight the music seems so loud.
ไม่มีเงินซื้อแฟรนไชส์ก็จัดเองไปเลยค่ะโกโก้อีโอ
I wish that we could lose this crowd.
นมข้นหวาน ร้อย มิลลิลิตร
Baby, it's better this way. We hurt each other with the words we wanna say.
ผงโกโก้สอง ช้อนโต๊ะ
We could have been so good together.
ค่ะ คนให้เนียน
We could have lived this dance forever.
คน คน
But now, who's gonna dance with me?
คน เนื้อแบบนี้จ้า
Please stay. I'm never gonna dance again.
น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นจืด ร้อยหกสิบ มิลลิลิตร
Rhythm, but it's easy to pretend.
สาดโกโก้อีโอไปเลยสิคะ
No, you're not a fool.
ฉ่ำๆ
Should've known better than to cheat a friend.
เข้มๆ นัวๆ ใครชอบหวานเพิ่มนมข้นหวาน ใครชอบเข้มๆ ขมๆ เติมผงโกโก้โลดเด้อ
Lose this crowd, baby, it's
ได้แล้วค่ะ โกโก้อีโอ ลองทำกันดูนะคะ ตั้งชื่อเล่นตามกระแสเฉยๆนะคะ เราไม่รู้สูตรของเขาค่ะ อันนี้เราทำกินเอง